สวัสดีครับ ผมศาสนาจารย์ธีรกิจสื่อสาร ศิษยาภิบาลคริสตจักรประสิทธิพรน่านสังกัดภาคที่ 5 สภาคริสตจักรในประเทศไทย หัวข้อในการแบ่งปันในวันนี้ คืองานรับใช้ ซึ่งปรากฏในพระคริสตธรรมคัมภีร์1ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 6 ถึงข้อ 10 บันทึกดังนี้ ถ้าท่านจะให้คำแนะนำเหล่านี้แก่พวกพี่น้อง ท่านก็จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระเยซูคริสต์ เจริญด้วยคำสอนแห่งความเชื่อและด้วยหลักธรรมอันดีที่ท่านได้ประพฤติตามนั้น อย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันหาสาระมิได้ จงฝึกตนในทางธรรม เพราะถ้าการฝึกทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทางเพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วย ข้อความต่อไปนี้เป็นความจริงและควรแก่การรับไว้ เหตุที่ตรากตรำทำงานและทนสู้ ก็เพราะว่าเรามีความหวังใจในพระเจ้าผู้ดำรงพระชนพระผู้ช่วยให้รอดของคนทั้งปวงโดยเฉพาะของผู้ที่เชื่อในพระองค์ อาจารย์เปาโลได้ให้คำแนะนำกับทิโมธี ซึ่งเป็นคนหนุ่ม แต่คนหนุ่มเหล่านี้อาจจะหมายถึงบุรุษในคริสตจักรซึ่งมีความหนุ่มแน่นในการดำเนินชีพในการดำเนินชีวิต ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์เปาโล ได้แนะนำกับบุรุษทุกคนที่เขาจะสามารถดำเนินชีวิต ปฏิบัติองค์พระเป็นเจ้าด้วยงานรับใช้ จำเป็นที่เขาจะต้องดำเนินหน้าที่3อย่าง บุรุษต้องทำหน้าที่3อย่างจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ตอนนี้ เป็นสิ่งที่จะนำพาชีวิตของเราทั้งหลายได้ปรนนิบัติองค์พระเป็นเจ้าในงานรับใช้พระองค์ อะไรบ้างที่เราจะต้องปฏิบัติ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าสิ่งแรกที่เราทั้งหลายในฐานะที่มีความเชื่อในองค์พระเป็นเจ้า จำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่ของผู้แนะนำในข้อที่ 6 ใน1ทิโมธีบทที่ 4 บอกว่าถ้าท่านจะให้คำแนะนำเหล่านี้แก่พวกพี่น้องท่านก็จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระเยซูคริสต์ ถ้าบุรุษจะเป็นผู้ให้คำแนะนำที่ดีในความเชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ท่านก็จะได้กระทำสิ่งที่ดีตามที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงสอนเราทั้งหลาย ท่านจะเป็นผู้รับใช้ที่ดีขององค์พระเป็นเจ้าได้ ต้องทำหน้าที่ของผู้แนะนำนอกจากนั้น คนที่จะไปเป็นผู้แนะนำคนอื่นให้ดำเนินชีวิตตามคำสอนในความเชื่อขององค์พระเยซูคริสต์จะต้องเป็นผู้ที่มีหลักธรรมอันดีในการประพฤติตนในการดำเนินชีวิตของตนเองให้เป็นแบบอย่างกับคนอื่นจำเป็นจะต้องมีหลักธรรมอันดีในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง มีชีวิตที่อุทิศตนและเสียสละ นี่เป็นคนที่จะส่งสารคนที่มีหลักธรรมอันดีในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นบุรุษเป็นผู้ที่จะแนะนำคนอื่นให้ไปถึงหลักธรรมอันดีในการดำเนินชีวิต นี่เป็นหน้าที่ประการที่หนึ่ง หน้าที่ประการที่สอง ที่ท่านอาจารย์เปาโลแนะนำทิโมธีในการทำงานรับใช้ ผมเชื่อว่า อาจารย์เปาโลก็แนะนำเราทั้งหลายทุกคน ที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า บุรุษทุกคนที่จะรับใช้พระเจ้า บุรุษต้องทำหน้าที่ของการสำแดงตน พระคัมภีร์บันทึกไว้ยังไงครับข้อ7ข้อ8อย่าใส่ใจกับเทพนิยายหาสาระมิได้ จงฝึกตนในทางธรรม เพราะถ้าการฝึกทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทาง สิ่งที่พระคัมภีร์ได้อธิบายให้เห็นภาพชัดเจนคือคริสเตียนหรือบุรุษจะต้องทำหน้าที่ในการสำแดงตนสำแดงตนอย่างไรครับอย่าใส่ใจในเทพนิยายอันหาสาระมิได้ คำว่าอย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันหาสาระไม่ได้ก็คือการเพ้อฝันคำว่าเพ้อฝันนั่นคือการที่ใส่ใจในเทพนิยายอันหาสาระมิได้ บุรุษคริสเตียน จะไม่เป็นผู้ที่สนใจในเทพนิยายอันหาสาระไม่ได้แต่จะเป็นคนที่สำแดงตนในทางของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าฝึกทางกายมีประโยชน์อยู่บ้าง แต่ทางของพระเจ้ามีประโยชน์ในทุกทาง ดังนั้นคริสเตียนจึงต้องสำแดงตน ในการเป็นผู้เชื่อที่ดี เป็นสานุศิษย์ที่ดี เพื่อจะสามารถเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนทั้งหลายในการดำเนินชีวิต สิ่งปรุงแต่งที่เข้ามามีส่วนในชีวิตของเรา อาจจะทำให้เราทั้งหลายไม่สามารถก้าวไปสู่ การสำแดงตนที่ดีในฐานะศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์ได้ ดังนั้นบุรุษทุกคนจำเป็นต้องสำแดงตนในความเชื่อ ในการประพฤติ ในการแสดงออกท่ามกลางพี่น้องทั้งหลายในการรับใช้ร่วมกันในสังคม ประการที่3ที่อาจารย์เปาโลสอนพี่น้อง หรือสอนทิโมธีในเวลานั้น อาจารย์เปาโลต้องการเน้นย้ำให้เราทั้งหลายเห็นว่าเราทั้งหลายที่เป็นบุรุษคริสเตียนต้องทำหน้าที่ด้วยความหวังใจ พระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับเหตุที่เราตรากตรำทำงานและทนสู้ก็เพราะว่าเรามีความหวังใจในพระเจ้าผู้ดำรงพระชน จำเป็นที่บุรุษทุกคนจะต้องตรากตรำทำงานและก็ทนสู้อดทนนั่นเอง ยอม ที่จะเสียสละชีวิตของตัวเองสำแดงชีวิตให้คนอื่นได้มองเห็นองค์พระเยซูคริสต์ และการสำแดงชีวิตของเราจะนำความหวังใจสำหรับคนอื่นที่มองเห็นชีวิตของบุรุษที่อุทิศถวายเสียสละ นี่จะเป็นเหตุที่ทำให้คนทั้งหลายมองเห็นความหวังใจที่บุรุษมีในองค์พระผู้เป็นเจ้า และเมื่อเขาเห็นสิ่งต่างๆที่บุรุษได้ทำแล้ว ย่อมเป็นสิ่งที่แสดงออกอย่างมั่นคงว่าเขามองเห็นความเชื่อศรัทธาผ่านชีวิตของเรา ดังนั้นเอง งานรับใช้ที่สำคัญที่บุรุษจะต้องมีส่วนในการรับใช้ เป็นสิ่งที่บุรุษทุกคนจะต้องทำหน้าที่ในการเป็นผู้แนะนำคนอื่นให้ดำเนินชีวิตในความเชื่อตามหลักธรรมคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์ บุรุษจะต้องทำหน้าที่ในการสำแดงตนเป็นสานุศิษย์ที่ดี ใส่ใจในทางขององค์พระเป็นเจ้ามากกว่าเทพนิยายหรือการเพ้อฝัน บุรุษจะต้องทำหน้าที่ด้วยความหวังใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าการหวังใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้หมายถึงหวังใจในสินจ้างรางวัลสิ่งที่จะได้รับหรือสิ่งตอบแทน แต่เราทั้งหลายสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เพราะเรารู้ว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่เรา พระองค์ทรงเป็นค่าไถ่ ที่มีค่าสำหรับคนเป็นอันมาก บุรุษจึงต้องทำหน้าที่อย่างนี้ ในการรับใช้องค์พระเป็นเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ